จ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ อันนี้ผักกาด wintercress กำลังปงจ้าพี่น้องนี่ อันนี้อะไรนะ fireweed จ้านี่ fireweed ปงหน่อออกมาจาก fireweed ตรงนี้ยายหวีบ่เก็บจ้ะ ยายหวีมาจอบผักอันนี้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เต็มเลยจ้า wintercress จ้าพี่น้อง Wintercress Fireweed มันหน่อบ่งามจ้ะนี่ กินได้พี่น้องนี่ fireweed นี่ พี่ กำลังปงเลยจ้าพี่น้อง ก็สิได้มาเก็บแล้วจ้านี่เห็นบ่นี่ อะไรนะ wintercress จ้า แม่นหมดเลยนะจ้าหม่องนี่ ยายหวีสิไปเก็บหม่องนั้นจ้า แต่ว่ามันบ่มี มันบ่ทันได้ออกจ้าหม่องหั้น จ้า เต็มเลยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวจะได้มาเก็บจ้าพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะได้มาเก็บ เก็บไปตอนนี้ก็ได้จ้า แต่ว่ามันน้อยโพดแหมพี่น้อง บ่พอสิกินได้ย้อน ได้กินย้อน ยายหวีมักกินดอกมันจ้า พุ้น อังกีล่า สะออนจ้าพี่น้องเห็นบ่ กำลังออกจ้า เกิดน้อยๆ นะ Fireweed ก็ออกแล้ว แล้วก็ผักอะไรนะ ผักกาด wintercress จ้าพี่น้อง พี่จ้าทุกคน ผักหนอกฝรั่งเต็มเลยจ้าพี่ เต็มไปพุ้นเลยพุ้นน่ะ แม่นหมดเลยจ้า เขียวๆ อ่อนๆ เลยจ้านี่ งามคักเนาะจ้าเนาะ เต็มเลยจ้า กำลังหม่องออก หม่องออกดอกก็มีทุกคน ย่างขึ้นโน้นมาจ้า เอ้า หมาน้อยมาฟิตฟิตฟิตฟัดฟัดอะไรตรงนั้นน่ะฮะ ฮะ หมาน้อยมาฟิตฟิตฟิตฟัดฟัดอะไรตรงนั้นน่ะฮะ โอ้ย ใครน่ะจะเป็นเทียนนะฮะ กีฬา ว่าเท่ ว่าเท่ งามมากเลยจ้าพี่น้อง แซ่บจ้าผักอันนี้ เกิดแซมกันกับกระเทียมป่าพี่น้อง ใบบัวบกฝรั่งจ้า พุ้น เกิดแซมกันกับกระเทียมป่าไป เทียมป่าพี่น้อง งามจ้ะทุกคน เกิดแซมกัน นี่เริ่มออกดอกจ้ะนี่ บ่เก็บเอาพี่น้อง มันสิแล้วมันสิท้องเสียเป็นพิษจ้ะพี่น้อง เกิดเป็นกระเทียมป่า ขี้คร้านไปเลือกหญ้าออกได้ปะนี่พี่น้อง ทั้งหญ้าทั้ง ไปเลือกหญ้าออกทีหลังจ้ะพี่น้อง ดึงเอาห้าวเอาห้าวเอาจ้ะ เอาแต่อันงามๆ พี่น้อง กำลังสิเริ่มสิออกดอกจ้ะนี่ แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง ส่วนตัวนะ บ่ขมจ้ะ แต่มันหืนๆ จักหน่อย หืนบ่หลายจ้ะ อ้อ ฝนลงเม็ดพี่น้องเอ้ย ฝนลงเม็ดจ้า เอา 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 เดี๋ยวหุ่น เดี๋ยวหุ่น เดี๋ยวหุ่นก็มา เดี๋ยวหุ่นลุกไปเช่น หมาน้อยก็มา หมาน้อยกีฬาก็มา นี่ จักจานหนึ่งนะพี่น้องเนาะ จานใหญ่เติบจ้ะ หมาน้อยก็มา อุ้ย อุ้ย แบ็คเคน แบ็คเคน อุ้ย อุ้ย แบ็คเคนมานี่ เอาแบ็คเคนมาทำไม อุ้ย สุโขทัย โอ้ย สุโขทัย แบ็คเคน สุโขทัย กีฬา ฝนตกข้ามหัวแล้วนี่ ฝนตกข้ามหัวแล้ว เร็ว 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 Wo die Bäckchen? Guck mal. Geh da. Geh mal, guck. Gucken, gucken.
Geh mal gucken, wo geht er weg hin? ฝนตกค่ำหัวแล้วนี่ ไปเร็วๆ เข้าบ้าน งามคักงามแน่จ้ะพี่น้องเอ้ย อ้าว เอาอะ ไปเลือกหญ้าออกทีหลังจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นพุ่มคักพี่น้องพี่ เป็นพุ่มเป็นกอ งามคักจ้ะพุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ออกดอกแล้วอย่าเก็บกินเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ท้องเสียจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหวีว่าแซ่บอยู่นะ ส่วนตัวผักอันนี้ เพราะว่ากินเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นหืนๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง เกิดแซมใบกระเทียมป่าจ้ะ อู้ย พี่น้องดีใจจ้ะ ออกแล้ว วินเทอร์เคสจ้ะ วินเทอร์เคสเต็มเลยจ้ะพี่น้อง วินเทอร์เคสนี่จ้ะ อากาศหน้าหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง เพีย กำลังออกน้อยๆ จ้ะพี่ เต็มเลยพี่น้อง จะได้เก็บดอกแล้วจ้ะนี่ เต็มเลยจ้ะ แม่นหมดเลยต้นน้อยๆ แต่ว่าเหยียบแล้วล่ะ เพียเต็มเลยจ้ะ เพีย อุ้ย ดีใจจ้ะ สิได้ออกมาเก็บแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เต็มเลย สีม่วงๆ มันแม่นหมดจ้ะ พี่วีมาเลาะป่าเลาะเขาเด้อพี่น้อง หันได้มาเก็บจ้ะนี่ มาจอบว่ามันขึ้นไปจ้ะ จ้า พ่อแม่พี่น้อง ยายวีก็อันย่างเลาะเนาะ มาจอบสะระแหน่จ้า สะระแหน่กำลังโป่งพี่น้อง พี่เห็นบ่ สะระแหน่ป่าพี่น้องที่ยายวีพาพี่น้องมาเก็บจ้า กำลังโป่ง เดี๋ยวจักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้ว จักหน่อยก็สิได้เก็บจ้านี่ สะระแหน่ป่าโป่งแล้ว หอมมากเลยพุ้นพี่น้อง นี่ซุมนี่ตอเก่ามันจ้า สะระแหน่ป่าพี่น้อง แม่นหมดจ้ะนี่ ทั้งหมดยาวไปฮอดพุ้นจ้ะนี่ แม่นหมดจ้ะ พุ้นก็แม่น พุ้นยาวไปฮอดพุ้นจ้ะทุกคน สะระแหน่ป่าจ้ะ นี่เต็มเลย กำลังออก กีฬาเขามีเอ๊ะ มีเอ๊ะ จ้าเขา ว่าเถอะ ว่าเถอะ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้อง แม่นหมดจ้ะนี่ สะระแหน่ป่ากำลังป่งจ้า พี่น้อง เบนเนเซอร์ก็กำลังออกจ้ะนี่ ยายหวีลืมเอาถุงมือมาจ้ะนี่ บ่ไกลจากป่าอันสะระแหน่จ้ะ ลืมเอาถุงมือมาก็พี่น้อง เดี๋ยวสิกลับมาใหม่จ้ะนี่ พากีฬามาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องนี่ เบนเนเซอร์ เก็บเอายอดส่ำนี้เลยจ้ะ ไปปั่นพี่น้อง ปั่นดื่มจ้ะ สุขภาพดีจ้ะ บักตำแยฝรั่งจ้ะ ภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมันเบนเนเซอร์พี่น้อง เบนก็แปลว่าบันนั่นล่ะพี่น้อง บักตำแยน่ะบ้านเฮา ยอดน้อยๆ กำลังป่งจ้า
นี่จ้าทุกคน ผักอันนี้ก็กินได้จ้า กำลังแตกหน่อออกมาเลยจ้าทุกคน นี่เห็นบ่ ใบสวยๆ จ้า คล้ายๆ ใบอันลูคูลัสจ้า แต่ว่าบ่แม่นลูคูลัสพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นช่อดอกมามันๆ พี่น้อง นี่จ้า ลักษณะกินได้เด้อจ้า อร่อยมากทุกคนเนี่ย ลองเก็บกินดูจ้า ยายหวีไปเก็บอยู่สวนลับหลายจ้ะ อันนี้มันเพิ่งโผล่ออกมา ยายหวีมาถ่าย ผักป่าก็เริ่มออกแล้วจ้า ผักสมุนไพรของคนเยอรมัน